สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะนัทณัฐพลจุลสอนนะครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลครับ ผมนะครับอยู่ทีม บี สาม by ผู้การซันนี่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่อยู่ด้านหลังผมนะฮะณที่แห่งนี้นะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวรถ Everest หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ตัวท็อปขับสี่นะครับผมรุ่น โฟร์ Wheel นะครับผมราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งอะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับผมตามกันมาเลยฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดประตูนะครับผม นี่เลยฮะอลังการงานสร้างนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะฮะในตอนนี้เลยนะครับ ชุดแต่งนะครับที่ได้รับความนิยมในรุ่น Everest นะครับสไตล์ของคุณลูกค้าอยากได้โทนดำดุนะครับผมแต่งยังไงก็ได้ให้เหมือนในคลิปนะฮะก็ต้องบอกว่าแบบนี้เลยนะครับจะพามารีวิวว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะกระจังหน้านี่คือเอกลักษณ์นะครับของทางเราที่จัดให้กับคุณลูกค้าคือกระจังหน้า Raptor นะครับผมอักษร Ford ของเขา F O R D ตรงนี้เราทำสีพิเศษให้จะเป็นสีกาไฟนะครับผมสังเกตว่าจะออกเทาๆดำๆนะฮะตัวนี้มีความเงานะครับเรียบหรูลงตัวจะไม่แบบทื่อๆเป็นดำด้านนะฮะด้านบนเหมือนกันครับอะคริลิกนะครับในเรื่องของตัว Everest นะครับเราก็ทำสีพิเศษให้นะครับเป็นสีกาไฟนั่นเองนะครับผมตัดกับสีตัวรถนะครับที่เป็นดำเงานะฮะลงตัวนะฮะนี่เลยครับนี่ไหมฮะสีเหมือนกันนะครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับชุดแต่ง Victor งานแท้นะครับ Victor เราสั่งทำพิเศษเหมือนกันครับ ตัวขอบนะครับผมที่เป็นสีนะครับตรงนี้เราตัดด้วยสีดำด้านอ่าสีดำด้านนะฮะลงตัวกับตัวรถที่เป็นสีดำเงานะครับผมนี่คือเอกลักษณ์นะครับของตัวชุดแต่ง Victor ที่มีความสวยแล้วก็โดดเด่นนะครับของตัวรถอยู่แล้วนะฮะอ่าเป็นชุดแต่งยอดฮิตจริงๆนะครับผมก็จะมีโลโก้นะครับของตัว Victor นะครับอยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะฮะ มาดูในเรื่องของชุดไฟกันบ้างนะครับชุดไฟเนี่ยสังเกตได้เลยครับเป็นไฟมาสแตงที่ตอนนี้ได้รับความนิยม ใส่กับรถ Everest นะครับผมมีทั้งนะครับครีบฉลามนะครับมีไฟ daytime ที่สามารถเปิดไฟแล้วก็วิ่งได้เป็นเส้นอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีวงแหวนนะครับผมตัวนี้เป็นวงแหวน บี เอ็ม นะครับผม จัดทรงได้ลงตัวนะฮะกับชุดไฟนะครับผมเวลาเปิดไฟนะครับก็จะเห็นนะครับเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยอ่าสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะฮะ ต่อเนื่องครับเดี๋ยวพามาดูรอบข้างกันดีกว่านะฮะว่าในรถคันนี้นะครับผม จัดชุดแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับผมล้อแม็กนะฮะตรงนี้เราใส่เป็นล้อแม็ก fuel แท้นะครับผมของแท้นะฮะ fuel แท้นะครับแล้วก็ยางนะครับเป็น บี เอฟ นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับสเปคยางของเราเนี่ยจะใส่อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า แล้วก็ไซส์ยี่สิบนะครับผมนี่คือขอบยี่สิบเลยก็คือพอดีซูมมากเลยนะครับผม รอบข้างนะฮะก็จะมีในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อของเรานะครับก็มากับในชุดของ Victor นั่นเองนะครับผมไปต่อกันเลยฮะด้านนี้เลยนะครับผมชุดครอบนะครับที่เป็นโครเมียมทั้งหมดเราจัดชุดครอบที่เป็นครอบชุดแก้มนะครับผมมีครอบกระจกนะฮะต่อเนื่องกันเลยครับผมตามมาเลยฮะ ก็จะมีในเรื่องของชุดครอบเบ้ามือนะครับผมชุดครอบมือจับนะครับ ตรงนี้เราก็ติดกันสาดให้นะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของการแรปนะครับเราหลังคาให้ด้วยที่เป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับด้านล่างฮะด้านล่างของเราก็จะทำการแรปเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็จะตัดเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตามมาเลยฮะด้านท้ายครับผม ก็จะมีชุดครอบรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับและไฮไลท์นะครับที่อยู่ด้านท้ายของคุณผู้ชมนะฮะสังเกตเลยครับ ตรงนี้นะครับจะมีชุดแต่งนะครับที่เป็นแต่งไฟนะครับเต็มระบบแบบ full เลยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นไฟ จี แอล ซี นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมอันนี้ตกแต่งด้วยโคมสีดำนั่นเองนะครับเวลาไฟเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟก็จะวิ่งเลยนะครับผม ต่อเนื่องจะมีไฟคาดท้ายนะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นไฟนะครับผมหรือเวลาถอยนะครับก็จะขึ้นไฟด้านนี้นะครับผมอ่า ลงตัว มากๆนะฮะกับตัวชุดแต่งที่เป็นของแท้ทั้งหมดและด้านท้ายของเรานะครับก็จะจัดไปด้วยในเรื่องของชุดกันชนท้าย Victor ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับก็จะตัดไปด้วยสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับผม รอบหมดเลยนะฮะงานของเรานี่ค่อนข้างละเอียดนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวโลโก้นะครับแล้วก็ท่อคู่นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีไฟทับทิมนะครับตรงนี้เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นไฟนะครับผมสวยงามนะครับลงตัวนะครับแบบเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Everest ก็ที่พลาดไม่ได้ครับก็จะมีโลโก้นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เป็นโลโก้นะครับของตัว Ford Everest โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับผมส่วนด้านบนเราก็มีครีบฉลามนะครับที่เป็นดำเงานะฮะตัดมาให้ลงตัวนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับรถนะครับ เคลือบแก้วนะฮะทุกคันเลยนะฮะที่เข้ามานะครับ ซื้อกับเรานะฮะเราก็มี จัดระบบนะครับก็คือการบำรุงรักษานะครับของตัวรถให้กับคุณลูกค้าก่อนออกไปใช้งานนะครับก็คือเคลือบแก้วนะครับแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมก็ที่นี่นะครับเรามีบริการให้นะครับดูแลนะครับก่อนส่งมอบนะครับรถของลูกค้านะครับก็จะเงาวิบวับแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับแคมเปญนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ Ford พุทธมณฑลนะครับ by ผู้การซันนี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับก็คือ Ford Thailand เช็คโปรโมชั่นนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมจะทิ้งเบอร์นะครับไว้ที่ด้านล่างนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดแล้วก็กดเข้ามาดูในเพจของเราได้เลยนะครับผมก็จะขอฝากเจ้ารถ Everest ตัวท็อป สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมอ่าลงตัวฮะทุกอย่างครับทะเบียนนะฮะป้าย วี ไอ พี มากๆเลยนะครับผมงั้นวันนี้นะฮะผมก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ไปส่งรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับที่ชื่อพี่ผินนะครับกับพี่นกนะครับ ก็เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าซื้อรถออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันว่าจะแต่งรถอะไรรุ่นอะไรนั่นเองขอบคุณและสวัสดีครับผม